มาซุ่มสัวเดี๋ยวจะพามาดูวิธีเปลี่ยนเป็นพ่อค้า พอเรา job สิบแล้วเนี่ย เราก็มาที่ เอ็น พี ซี Merchant นะ แล้วก็มันจะส่งเราไปที่เมืองอบาต้าครับผม ก่อนมาถึงนี่เราก็ต้องเก็บขยะมาเยอะๆนะ ลองคำนวณดูว่ามันจะได้ถึงพันเซนนี่ไหม แล้วก็พอมาถึงเมืองอบาต้าก็เอาไปขายอยู่ที่ เอ็น พี ซี ก่อนนะ ให้มันได้ครบพันนะ พอเอาไปขายเสร็จแล้วเนี่ย ก็มา เอ็น พี ซี ที่ตรงจุดวาร์ปครับ แล้วก็คุยกับเขานะ แล้วมอบพันเซนีให้ไปเลยนะ มันจะได้เสร็จไวๆ มันจะบอกรหัสรหัสพัสดุมาครับผม เราก็พิมพ์พิมพ์ในแชทของตัวเองนี่แหละฮะ เออ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะเดินออกขวามาครับผม เพื่อมาคุยกับ Merchant คิวแมนนะ ของผมเนี่ยจะได้เป็นกิฟเฟนนะครับผม แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะ การจะไปกิฟเฟนก็คือเรามีวาร์ปฟรีอยู่เนาะ ผมก็จะไปที่ปอนเทล่าก่อนเนาะ แล้วก็ไปวาร์ปวาร์ปไปที่กิฟเฟน แล้วสมาคม mage เนี่ยก็จะอยู่ที่มุมซ้ายบนครับผม แล้วก็เข้าไปคุยกับ พนักงานสมาคมนะ ก็เราก็จะได้ voucher มา แล้วเราก็ใช้ B-Wing กลับไปที่เมืองอบาตาครับผม แล้วก็กลับไปคุย แล้วก็ไปส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยนะ เออ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเป็น merchant พ่อค้าน่ารักน่ารักนะ เออ ส่วนเมืองอื่นก็จะมีดังนี้ครับผม